มาอย่างลุง
ก็มาเล่นไว้มาเล่นมาแต่หน้า
โอ้มาแต่หน้ามาเล่นมาถามข่าว
มาเหลืออยู่ดอก
สวัสดีครับพบกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งนานะครับ อาทิตย์ตะวันตกของหมู่บ้านของผมนะครับเลยมาประมาณสัก200 เมตรนะครับ ลุงกับป้า เขาสร้างบ้านนะครับออกมาอยู่กลางทุ่งนานะครับก็สร้างมาใหม่ๆนะครับบ้านหลังนี้นี่ สไตล์โมเดิร์นแล้วก็มีคนผ่านทางมาดูแบบด้วยนะครับนี่ บ้านหลังนี้ก็สร้างได้ประมาณ 2-3 เดือน นี่ครับ บรรยากาศ เจ้าของบ้านก็ ป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับผมมาเยี่ยมนะครับก็เลยได้ถือโอกาส มาดูบ้านคุณลุงด้วยนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้3 เมตรเนาะนี่ลุงว่อน นี่3 เมตรเนาะ ความกว้างนะครับหน้ากว้างนี่ตรงนี้3 เมตรนี่นะครับ3ตรงนั้น4นะครับช่วงที่ต่อออกไปข้างหน้านะครับ3เป็นรวมเป็น10นะครับ10 เมตร กว้างยาว10 เมตร100 ตารางเมตรนะครับพื้นที่100 ตารางเมตรนะ ทาสีเรียบร้อยนะครับ ตอนก่อสร้างนี่ผมก็เห็นอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาถ่ายทำ นี่นะครับ ทาสี นี่บริเวณรอบบ้านนะครับ เขียวขจีเลยครับนี่ ออกมาอยู่ในทุ่งนานะครับนี่ เรียกว่าสไตล์โมเดิร์นกันนะครับโครงสร้างเป็นเหล็ก นะครับ งบประมาณ 300,000 ประมาณ 350,000 นะครับรวมทั้งค่าช่างด้วย คือวัสดุซื้อเองหมดลุงวอน โอ้นี่คือรวมวัสดุซื้อเองนะครับช่างก็มามีแต่ค่าแรง ครับ นี่บรรยากาศ ประตูไม้นะครับนี่ ประตูไม้ ที่บริเวณ ด้านต่อออกมานะครับ อันนี้ตรงนี้4 เมตรนะครับความยาวนี่ความยาวออกมาอย่างนี้นะครับ4 เมตร แล้วก็ห้องละ3ซอยไป3เดี๋ยวดูมุมนี้บ้างครับ นี่นะครับมุมนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับสไตล์ส่วนมากบ้านเดี๋ยวนี้ก็จะทำแบบนี้กันแล้วนะครับ ครับบรรยากาศ บ้านกลางทุ่งนะครับเรียกว่าบ้านกลางทุ่งอะไรออกมาอยู่ทุ่งนานะครับมียุ้งข้าวด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศ ดีนะครับเป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับที่มาสร้างบ้านไว้ ก็คืออายุมากแล้วครับคุณป้ากับคุณลุงก็ได้มาทำบ้านไว้ในทุ่งนานะครับนี่ ติดถนนนะครับนี่ถนนคือถนนเส้นนี้คือถนนศรีสะเกษรัตนบุรีนี่คือทางนี้ไปศรีสะเกษนะครับ ที่รถวิ่งอยู่นี่ครับทางนี้ไปรัตนบุรีนะครับ ก็มีหลายคนคุณลุงบอกหลายคนแล้วที่มาถ่ายรูปดูเอาแบบไปทำนะครับ หลังจากกลับมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ย ติดสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยก็มาถ่ายรูปเอาแบบบ้านไป ปลูกบ้านอยู่นะครับ มีพื้นที่ปลูกสวนครัวด้วยครับนี่ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับนี่กำลังขึ้น ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับนี่เป็นดินใหม่นะครับนี่เดินแล้วยังยุบตัวอยู่เลยครับ นี่คุณลุงกับคุณป้าก็ มาปลูก มะเขือนะครับนี่ต้นมะเขือบ่เนาะ ต้นมะเขือนะครับนี่ อยู่ที่หน้าบ้านเลยครับนี่ อยู่แบบ ธรรมชาติเลยครับนี่ อากาศดีนะครับนี่ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณสัก 7:30 นนะครับ ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่เลย ครับพามาชมบรรยากาศพามาชมแบบบ้านแล้วก็บ้านอยู่ริมทางกลางทุ่งนานะครับนี่นะครับมีที่นาแล้วก็ออกมาอยู่ตามทุ่งนานะครับ ฝนบ่ บรรยากาศก็ฝนก็ใกล้ๆจะตกนะครับนี่ รวมห้องน้ำนะครับ 350,000 ประมาณ 350,000 นะครับ นี่นะครับห้องน้ำ2ห้องน้ำนะครับ เลยครับ ยุ้งข้าวนี้ก็มาพร้อมบ้านเลยมาใหม่ๆ นี่นะครับ สร้างเสร็จใหม่ๆเลยครับนี่ยังไม่ได้ใส่ข้าวเลย ทำด้วยสังกะสีนะครับนี่ ส่วนมากทางอีสานก็จะทำในลักษณะแบบนี้นะครับยุ้งข้าว อยู่ข้างๆบ้านนะครับ อยู่ ด้านในนะครับนี่ครับ เอาไว้เก็บข้าวเปลือกนะครับ แต่คุณลุงไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับ ก็มีพื้นที่ใช้สอย เยอะเลยครับนี่ตรงนี้ก็ปลูกผักปลูกอะไรได้หมดเลย เลี้ยงสัตว์ได้นะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดได้ครับ ยังเหลือพื้นที่ไว้อยู่ เป็นบ้านที่น่าอยู่อีกหลังหนึ่ง นะครับคือวันนี้ผมไม่ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมคุณลุง วอนนะครับจริงๆคุณลุงวอนนี้ออกมาจากหมู่บ้านสายตะคองนะครับบนผือใหญ่ ก็ย้ายจากในหมู่บ้านมาอยู่ตรงนี้นะครับ สร้างด้วยงบประมาณ 300,000 กว่าบาท นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันครับ นี่ครับด้านในโอ้ปูกระเบื้องสวยเลยครับนี่ ข้างในก็หนึ่งห้องนอนนะครับอยู่กันสองคนก็โอเคแล้วครับนี่ครับนี่คือห้องนอนนะครับนี่สีเพิ่งใหม่ๆเลยครับมุกติดมุ้งลวดแล้วก็มีกระจก บานเลื่อนนะครับ ครับบรรยากาศ ฝีมือก็ดีนะครับละเอียดดีช่างบ้านเรา นี่ครับ100 ตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้ พื้นที่นะครับทั้งหมด ในส่วนของตัวบ้านนะครับ ฝนกำลังมานะครับบรรยากาศดีมากครับนี่เย็นฉ่ำสบายเลย ไหวมันมีป้าหรือว่าลงอยู่นี่
อันนี้นี่น้องนี่ก็มีน้องออกนิดเนี่ย
บ่โอ้มันออกมาอย่างนี้เนาะเฮาก็หาไซเบสอยู่นี่ได้เลยเนาะ
โอ้ยลูกว่าวันนี้มันไหวคือยัง
โอ
ฝนต้กปุ๊บปั๊บพูด ที่โตเนาะเสาหนึ่งเลยต้นนึงมันเนาะ
ป้าใหญ่เนาะ
อันใหญ่ที่ว่าเก่าเลย
โอ้ปลาเก่า
อืม
นี่นะครับหากินหลังบ้านได้เลย
ป้าเขาดีมาขายแบบเขาก็ได้
ตอนตะกี้ก็ยุ่งเทพบ่กัน
อยู่ระยอง
โอ้อยู่ระยองไปขายซอยเพิ่น
เอาไปบ่ดนดอก
บ่
เอาไป
ไปซอยลูกซื่อๆ
เออ
โอ้ไปซอยลูกขายของซื่อๆ
ไปบ่ดนแต่มัน
โอ้อยู่ระยองอยู่ระยอง
หาขายของมันก็อิสระเจ้าของเนาะ
โอ้ยมันอิสระแต่มันก็เมื่อยขึ้นได้ขายของเมื่อยหลาย นี่ก็ขายได้ในหน้าบ้านนี่หน้าบ้านนี่ก็ขายได้
อยู่มันมีเงินถมทางนั่นก็
โอ้ใจเย็นๆ โอ้ถ้ามีเงินสิมีโครงการไปถมอยู่หันอยู่เนาะไปจะขายของเนาะ
เอออยู่ปากทาง
ปากทาง
มีสองทางเลยทางออกทางเข้าด้วย
อยู่ตรงนี้นะครับโอ้จะทำออกสองทางเลยอนาคต เหล้าให้จักบาทปะเหล้า
เขาซื้อใหม่เขาก็3,000
โอ้
จ้างเขาก็3,000
ค่าแรง3,000
เออ
เหล้า
3,000บัดนี้ก็
เป็น6
สังกะสีที่มันแพงในสังกะสี
โอ้20,000อยู่บ่
บ่ถึง
บ่ประมาณ15,000เนาะ ประมาณ15,000งัวบ่ต้องเลี้ยงดอกมันเมื่อยหาหญ้าหาหยังอยู่จั่งซี้ล่ะ
เรียกมาเนาะ คนบ่ได้เซามีแรงแล้ว
บ่ได้เซามีแรงดอกเห็นบ่พอหาหญ้าจนว่าเบิดมื้อละ เช้าแลง พี่นึกว่าแต่200,000กว่าโอ้300,000กว่า ค่าห้องน้ำพอมันก็อุปกรณ์มันแพงเนาะอยู่นี่เนาะ
คือวัตถุดิบที่แพงตัว นี่มันเบิดในซุมนี่หลาย
อันพวกตกแต่ง
หน้าต่างกับประตูนี่ 40,000ล่ะ
โอ้พวกตกแต่งโอ้ตัวนี้40,000บ่นี่ตัวนี้
แล้วประตูนอกกับประตูในนี่ก็หมื่นแล้วบัดหน้าต่างนี่ก็20,000แล้ว
โอ้ โอ้ครับก็เกือบ 3-4 หมื่นแล้วตัวนั้นเนาะ
โอ้ตัวนี้16,000
เออ
ตัวใน3,000กว่ามันก็
โอ้
ยังว่าสองอย่างนี่มันตกเข้าไป40,000
แต่ละบาน ทั้งประตูหน้าต่าง
เออหน้าต่าง
ทั้งมุงลวดพร้อมเนาะรวมมุงลวด
หน้าต่างมันบ้านละ2,900เฮา
อืม
เอาไปเอา คิงวัสดุ
โอ้ ก็ซื้อแถวนี่เสริมนำเนาะ
ซื้อมัน
วัสดุ
อันนี้มันบางนะพ่อมขอบมันบาง
อืม
เล็กอันนั้นพลาสติกมันบ่หนาเพราะ
แต่ว่ามันก็แข็งแรงเลยล่ะป่ะ
อะ
มันแข็งแรงดี
เออ
เบิ่งมันโครงสร้างมันแข็งแกร่งดีบ่ต้องย้านปลวกย้านหยังแล้วบัดนี้
เขาก็เลยเอาแบบนี้ว่า
เออ
มันมีมุงนั่นเอาแบบบ่มีมุงมันก็ราคามันก็ลดลงกว่านี้
แม่นอยู่สิบ่มีมุ้งก็สิกางมุ้งนอนอีกมียุงอีกคือเก่าล่ะก็ต้องเฮ็ดเออเอาแบบมีมุ้ง
เราก็เลยเอาแบบมีมุงดีกว่าเพราะว่า เขาเงื่อนเขามันยุ่งเขาเขาก็ฉีดยาไว้เขาก็ปิดไว้ก็แล้ว
อืม แม่นอยู่สียากันอันนี้มันก็อยู่แบบว่ายุงมันหลายเนาะอยู่ในทุ่งนาจังซี่ มาแล้วมาแล้วมาแท้เลยก่อนนี่ เออมาแห้งแล้วบัดนี้
มา มาตาเปียกเบิดแล้วนี่ ตัง
สะอาดอยู่บ่โอ้ต้องเอาใส่ผ้าแบบนี้ที่นอนนี่
เออ
มาทั้งเป็นดอกซ้ำนี่
เออ
ค่อยๆเฮ็ดไป ซ้ำนี้ยังบ่พอเลยซ้ำนี้ก็ยัง300,000ละ
ของมันก็แพง
ของแพงเบิด
รวมทั้งค่าสร้างได้บ่แม่นบ่ได้รวม
ค่าสร้างจักบาทครับนี่ ประมาณ
ค่าสร้างแต่ต้นกัน45,000 ตัวนี้ก็ของน้ำก็เอา15,000 50,000 60,000พุ่น
โอ้ เฮ็ด 40,000 50,000 60,000เนาะทั้งเบิดค่าสร้างนี่บ่
เออ เออ
โอ้ค่าช่าง60,000นะครับนี่ หมื่น
เห็นบ่มันมาแล้ว
มาแล้ว บรรยากาศบ้านนะครับ ในกลางทุ่งนานะครับ บ้านคุณป้ากับคุณลุงนะครับ รวมค่าช่างกับค่าวัสดุนะครับ ก็300,000กว่าบาทนะครับเฉพาะค่าช่างนี่ก็60,000กว่าบาทนะครับ ผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ผมคงจะ กลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกรออีกสักพักหนึ่งครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ